อย่างที่ทุกคนรู้ฮะว่าผมชอบซอมบี้ ผมสามารถดูหนังแนวนี้วนซ้ำหลายรอบ แต่มันจะมีคำถามหนึ่งที่ว่า แล้วซอมบี้ไทยล่ะเป็นยังไง เราอาจจะเคย คุ้นเห็นกับขุนกระบี่ผีระบาดหรือผีหาอยุธยา หรือห้าแพร่งตอนแบ็คแพคเกอร์ที่ผมยกให้เป็นที่สุดของซอมบี้ไทยแล้ว แต่มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ติดค้างอยู่ในหัวผมเป็นปีแล้ว และผมอยากทำคลิปกับมันมานานมากแล้ว เรื่องนั้นคืออีสานซอมบี้ฮะ เอาแค่ชื่อเรื่องก่อนเลย นี่น่าจะเป็นชื่อเรื่องที่สิ้นคิดที่สุดแล้ว เรามีคนอีสาน เรามีซอมบี้ เราจะทำยังไงให้คนดูรู้ว่านี่คือเรื่องราวของซอมบี้ในอีสาน อ๋อ อีสานซอมบี้ไงล่ะ ใครมันเป็นคนคิดชื่อวะเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนักแสดงเรื่องนี้ไม่มีใครเป็นคนอีสานจริงๆเลยนอกจากตุ๊กกี้ นั่นอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เรื่องนี้ไม่มีความเป็นอีสานเลยก็ได้ เริ่มมาเรามีนางเอกที่เอาเนื้อดิบมาให้ปอบกินก่อนที่จะขึ้นหน้าไตเติ้ล คุณอาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวอะไรกับซอมบี้ เอาเป็นว่ามันสำคัญต่อเนื้อเรื่องแล้วกัน เอาละเรามาเข้าเนื้อเรื่องต่อดีกว่า เรามีเพลงของสิริพรอำไพพงศ์ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ใช้เพลงของสิริพรอำไพพงศ์บ่อยมาก เอาเป็นว่าผมจะขึ้นเคาน์เตอร์ไว้ข้างบนนี้แล้วกัน เปิดเรื่องมาเรามีจาตุรงค์ประกาศบวชให้แจ็คแฟนฉัน เรามีตุ๊กกี้ขโมยไส้กรอกกิน ไอ้นี่ก็ขโมยเนื้อหมู ไอ้คนนี้เอาเนื้อหมูหมดอายุมาขาย คือแค่เปิดมาก็รู้เลยว่าผู้กำกับเขา stereotype ขนาดไหนอะ คนอีสานเขาไม่ได้ขี้ขโมยนะเว้ย แล้วคนขี้ขโมยก็ไม่ได้มีแค่คนอีสาน เอาล่ะ ทีนี้เรามีพีทพัชระรับบทเป็นผู้จัดการที่ชื่ออิด
กิจกรรมการเต้นด้วยเหรอครับ
อุ๊ย มันบ่แม่นกิจกรรมการเต้นเด้อค่ะ คุณผู้จัดการคนใหม่ คือเพลงแม่สิริพรถ้ามันดังขึ้น ด้วยจิตวิญญาณคนอีสาน มันสิเก็บอาการบ่อยู่ค่ะ
คือกูก็คนอีสานนะ แต่กูก็ไม่ได้อะไรมากกับเพลงของสิริพรอำไพพงษ์อะ คือมึงจะ stereotype ไปถึงไหนเนี่ย พีทขอดูรายชื่อพนักงานกับฟลอเรนซ์ที่ไม่ใช่เมืองอิตาลีนะ แต่
ฟลอเรนซ์ที่แปลว่าเมืองในอิตาลีอย่างเงี้ยเหรอครับ
For rent ที่แปลว่าให้เช่าอะค่ะ
เอาล่ะผมขอดูรายชื่อหน่อยฮะ คุณจอห์นครับ จอห์นที่มาจากโจนาธานเหรอครับ จอห์นที่มาจากจอห์นจัดครับ ตัดมาที่นางเอกชื่อต้นนุ่นที่นำแสดงโดยออกแบบ แจ็คในบทนี้ชอบออกแบบฮะ แต่มึงจะบวชนาคแล้วนะ ต้นนุ่นเข้ามาเจออิด นี่คือการพบกันครั้งแรกของพระเอกและนางเอก ฉากต่อไปไม่มีอะไรมากฮะ เป็นฉากที่อิดเข้ามา complain เรื่องปัญหาของนางเอกพร้อมเล่นมุกทุบเครื่องถ่ายเอกสารที่ผมไม่รู้ว่ามันตลกตรงไหน ทีนี้ต้นนุ่นกับเพื่อนที่ชื่อเดีย และเสือกชื่อเหมือนกูซะด้วย ก็ได้ทำการขโมยเนื้อ โดยบอกว่าเนื้อยังดีอยู่เลยจะทิ้งทำไม ทีนี้เนื้อเยอะไปเอากลับไม่หมดทำไงดี อ๋อเอายัดใส่หน้าอกสิ ทีนี้เรามีรปภทำโสดมา sexual harassment ผู้หญิงทั้งสองคนนี้ด้วยการเล่นมุกหน้าอก ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมต้องมุก sexual harassment และทำไมต้องเป็นทอม หรือผู้กำกับคิดว่าเพราะเป็นเพศกำเนิดเหมือนกันเลยสามารถเล่นมุกอะไรแบบนี้ได้เหรอ ทีนี้การพบกันครั้งที่สองของพระเอกนางเอก เดียโกหกว่ารถเสียทำให้อีต้องไปกับนุ่น และทีนี้ขับๆอยู่เจอหลุมเจอบ่อ แล้วเขาก็ เข้า sequence 55ตลกจังเลย ต้นนุ่นพยายามหลบหลุมบ่อโดยไม่ให้เนื้อร่วงลงมา แต่สุดท้ายเนื้อก็ร่วง เพราะเจอกับเขียด อิดจับได้ว่าต้นนุ่นขโมยเนื้อออกมาทำให้อิดต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
สูงอีกนิดได้ไหมอะช่าง
ได้บ่ครับ
อีกนิดได้ไหมอะ ตรงนั้นแหละช่าง อย่าให้เหลือมุมอับนะคะ
ผมขออภัยที่ใช้คำนี้ด้วยนะ แต่ผมขี้เกียจใช้คำว่า LGBTQ+ คือทำไมกระเทยต้องหงี่มันทุกเรื่องเลยวะ ไม่ว่าจะหนังตลกเรื่องไหนๆมันก็ต้องมีกระเทยหนึ่งคนที่หงี่ผู้ชาย ต้องการผัวอยู่ตลอด ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าคนพวกนี้เขามองกระเทยเป็นอะไรกัน และมาตรการต่อมาคือการนำเนื้อมาราดด้วยสารเคมีทำให้ไม่สามารถกินได้ก่อนเอาไปทิ้ง และนี่นะฮะคือจุดเริ่มต้นของความชิบหาย
คนพวกเนี้ย ถ้าเขามีโอกาส เขาจะฉกฉวยผลประโยชน์เข้าหาตัวเองทันที
คือยังไงอ่ะมึงจะสืบว่าคนอีสานเป็นนักฉกฉวยผลประโยชน์งี้เหรอ แล้วต้องเป็นคนรวยนะที่พูดอะไรแบบนี้ สาเหตุที่ต้นนุ่นต้องขโมยเนื้อออกมาเพราะว่าต้องออกมาเลี้ยงปอบที่โบสถ์ร้างฮะ แต่เนื่องจากมาตรการข้างต้นทำให้ต้นนุ่นไม่สามารถเอาเนื้อออกมาได้ การพบกันครั้งที่3ของพระเอกนางเอกที่นั่งเต็มเลยต้องไปนั่งด้วยกัน2คน ทีนี้มีเด็กแก่แดดคนหนึ่งเข้ามาขายดอกไม้ อิดไม่อยากซื้อก็ต้องซื้อ เด็กมาเลยแถมให้อีก3ดอกเพราะ
ดอกเดียวบ่น่าจะพอ ต้องสี่ดอกแน่นๆ
ทำไมต้องให้เด็กมาเล่นมุกอะไรแบบนี้ด้วยวะ อันนี้เราสำคัญเลย ไอ้คนขายเนื้อเอาเนื้อไปล้างน้ำแล้วเอามาขายต่อ ทำให้ต้นนุ่นเกิดความคิดที่จะเอาเนื้อดีไปล้างน้ำบ้าง อิดจับได้ว่าไอ้คนขายเนื้อนำเนื้อไปขายก่อนถามว่าต้นนุ่นหายไปไหน ต้นนุ่นตอนนี้เอาเนื้อไปล้างน้ำให้ปอบกินเรียบร้อยแล้วทำให้เกิดเป็นซอมบี้ ใช่ฮะ ซอมบี้เรื่องนี้เกิดจากปอบแดกเนื้อปนเปื้อนน้ำยาฟอกผ้าขาว แม่งเป็นการเกิดเชื้อซอมบี้ที่ไม่สมเหตุสมผลที่สุดละ อิดมาตามหาต้นนุ่นบอกว่าเนื้อนั่นถ้าเอาไปให้คนกินมันอันตราย แต่ไม่ทันแล้วฮะ ซอมบี้ระบาดแล้ว ซอมบี้ไปกัด ไม่สิ เขาเอาหน้าไปถูกับลุงสัปเหร่อทำให้ติดเชื้อ การแพร่ระบาดของเชื้อในเรื่องนี้ค่อนข้างจะงงๆหน่อย เพราะว่าบางทีมันแพร่ช้า บางทีก็แพร่เร็ว การกัดในเรื่องนี้จะไม่ใช่การฉีกกระชากเนื้อออกมาฮะ แต่เป็นการเอาหน้าถูและติดเชื้อเลย ผมเข้าใจแหละว่าเขาอยากทำให้หนังมันไม่ติดเรท แต่ นี่แหละสาเหตุที่เขาไม่ทำหนังซอมบี้ที่ต่ำกว่าเรท18บวกต้นนุ่นพบว่าแม่ตัวเองกลายเป็นซอมบี้แล้วทำให้ต้นนุ่นเสียใจมากอิดกับหลวงพ่อเข้ามาช่วยทำให้อิดกับต้นนุ่นหนีไปได้อิดถามต้นนุ่นว่าเลี้ยงซอมบี้ไว้เหรอแต่ไม่ได้ตอบอะไรก่อนที่ซอมบี้สัปเหร่อจะมาและฉากนี้แหละฮะที่คือจุดเริ่มต้นของความชิบหายบทที่2เพราะไม่เป็นงานบวชของแจ็คพอดีและด้วยความเป็นคนอีสานทำให้ต้นนุ่นต้องไปช่วยชาวบ้านจากซอมบี้ ซอมบี้มาบุกงานวัดแต่ด้วยโชคช่วยเพลงของสิริพรขึ้นมาพอดีทำให้ซอมบี้เต้นตามเพลง และมันเป็นแบบนี้2รอบ อยู่2นาที และที่เหี้ยคือตัวละครไม่หนีดันไปเต้นตามอีกคือยังไงเนี่ยคนอีสานเขาไม่ได้โง่กันขนาดที่ว่าเห็นเพลงของสิริพรอำไพพงษ์สำคัญกว่าชีวิตตัวเองนะเว้ย
ชอบ ชอบตอนหนึ่ง
คือเป็นแต่มวนแท้
กูไม่เข้าใจ กูไม่เข้าใจมากๆกูไม่เข้าใจจริงๆว่ามึงต้องการจะสื่ออะไรกับฉากนี้ อันนี้มันระดับเกียรติอีสานแล้วนะว่าโง่เนี่ยและเพลงของสิริพรก็เล่นอีกรอบ และคนแม่งก็ไม่หนีกันมันเป็นอะไรเนี่ยจนเพลงเปลี่ยนแล้วซอมบี้อาละวาดอีกรอบค่อยหนีกัน ตรงจุดนี้มันมีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องยังไงวะแล้วทำไมซอมบี้ต้องเล่นมุกสเก็ตด้วยเนี่ยอะไรวะเนี่ย
มึงว่าบทหนังเรื่องนี้ได้กี่หน้าวะ
มองหน้าพ่อมึงเหรอ พ่ออยู่นี่ อ้าวไอ้ใจเย็นใจเย็นปล่อยมันไปบวชนะเพื่อน
ฮะ เอาล่ะเรามีเวลาเหลือเยอะเลยในหนังเราจะใส่อะไรลงไปดี ไม่รู้ดิเอาเป็นฉากสำคัญสำคัญดีไหม เอางี้ เราใส่ฉากนักเลงลงไปเว้ยเพื่อให้ดูเป็นหนังอีสานหน่อย จะดีเหรอผมว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับหนังเนื้อเรื่องเลยนะกูบอกให้มึงใส่ก็ต้องใส่สิวะมึงคิดว่าโอเคครับพี่โอเคเดี๋ยวผมใส่ครับพี่ไอชิบหายกูต้องการหนังสำหรับคนอีสานแต่มึงเสือกบอกว่าไม่เกี่ยวกับหนังเนื้อเรื่องเนี่ยนะมึงคิดว่ากูเป็นใครวะฮะจาตุรงค์ขโมยรถอิดกับต้นนุ่นเหนียวมาได้ตัดมาที่ฟอเรนแอร์เสียโทรเรียกช่างด้วยความหวังที่จะกินช่างตัดมาที่กลุ่มผู้ใหญ่บ้านตอนนี้ได้เจอกับอิดและต้นนุ่นทั้งคู่ขึ้นรถไปก่อนที่จะเกิดฉาก
กูคิดมุกนี้นานแค่ไหนฮะ พี่ขอร้องอะไรอย่ายิงผมเลยพี่
chase scene แบบบนรถสองแถว ซอมบี้กระโดดขึ้นมาบนรถแล้วเกิดเป็นฉากต่อสู้ขึ้นมา
บอกแล้วหนังเรื่องนี้อย่างเดียวที่ฮาคือกูไอ้เหี้ย
ผมไม่เข้าใจมากๆว่าฉากนี้จะใส่มาทำไมแม่งเป็นฉาก transition ที่ไม่ได้ฮาและไม่ตลกอะไรเลยหนำซ้ำแม่งยังน่ารำคาญอีกแต่ก่อนซอมบี้จะได้อาละวาดอีกรอบเพลงของสิริพรก็ได้ช่วยชีวิตไว้อีกรอบอิดถีบซอมบี้ลงจากรถจาตุรงค์รับโทรศัพท์แล้วบอกว่าอีกฝั่งไม่ต้องมาแล้วก่อนที่จะไปร้านกุสโต
เฮ้ยโยนระเบิดเข้าไป
แล้วก็เป็นอีกครั้งที่สิริพรอำไพพงษ์ช่วยชีวิตเอาไว้ กลุ่มจตุรงค์มาถึงที่ร้านและอิดบอกให้ทุกคนเข้าไปที่ร้านโชคดันไม่เข้าข้างครับเพราะว่าแม่งไม่ได้สมัคร YouTube Premium ทำให้เพลงหยุดและซอมบี้หลุด
ต้นนุ่นเลี้ยงซอมบี้มาทำไมอ่ะ
อิดคะ อิดหมายถึงเฟอร์บี้ปะคะ
นี่น่าจะเป็นการ stereotype คนรวยที่ห่วยที่สุดแล้วต้นรุ่นอธิบายว่าที่ตัวเองเลี้ยงไว้นั้นคือปอบหลักการมันเป็นอย่างนี้ฮะปอบในเรื่องเป็นโรคชนิดหนึ่งที่ไม่มีทางรักษาผู้ป่วยจะกินเนื้อดิบและกลัวแสงแดดและการเอาเนื้อปนเปื้อน น้ำยาฟอกผ้าขาวให้ปอบกินทำให้ปอบกลายเป็นซอมบี้ กูจะบ้า
นี่เธอกำลังจะเล่าว่าแม่ของเธอเป็นปอบ
พี่เบียร์หลอนหนังอะไรเนี่ย
พ่อของเธอเป็นพระแล้วก็ช่วยกันอนุเคราะห์ปอบ
พี่เบียร์หลอนหนัง
ผมไม่เข้าใจรอบที่ร้านทำไมคนรวยต้องทำตัว cocky ในหนังด้วยคือเขามองคนรวยพวกนี้เป็นอะไรกันถึงอยากให้คนดูหมั่นไส้นะทีนี้สายเชียร์ที่หนีซอมบี้มาก็ได้มาเคาะประตู ต้นนุ่นให้สายเชียร์เข้ามาก่อนที่ซอมบี้จะตามมาอยู่ที่หน้าร้านเอาละอยู่กับผมก่อนนะ ผมขอสัญญาเลยว่านี่ช่วงสุดท้ายของหนังแล้ว ผมจะพยายามข้ามฉากที่ไม่สำคัญไปนะอิดบอกให้ทุกคนเตรียมรับมือฉากตัดไปที่ฟลอเรนซ์ที่ช่างมาหาพอดีทำให้เขาไปเปิดประตูหลังทีนี้ซอมบี้เลยเข้ามาทางประตูหลังทำให้เกิดเป็นฉาก 55 ตลกจังเลยรอบที่2
เออว่ะเดี๋ยวเท่าแก่น้อยกูอ้ำดูเท่าแก่น้อยกู
นั่นคือมุกเหรอนั่นคือมุกเหรอ
เรา
ลูกคุณหนูเปิดหาโลโซโบรัสก่อนที่จะพล่ามเรื่องแนวเพลงในขณะที่อิดกำลังจะต่อสายแบตดันหมดก่อน อิดเลยบอกกับลูกคุณหนูว่าให้ชาร์จแบต แต่ตกลงพบว่าแจ็คกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วแต่แจ็คกลับไม่กัดและช่วยพ่อตัวเองไว้แล้วก็เข้าฉากดราม่าที่ผมไม่อินเลยสักนิด ลูกคุณหนูเปิดเพลงของสิริพรอำไพพงษ์ทำให้ซอมบี้ทั้งห้างเต้นและนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งฮะที่สิริพรช่วยชีวิต แต่ดวงซวยแม่งไม่ได้สมัคร YouTube Premium ทำให้คลิปแตกอีกรอบ
ก็บอกว่าอย่าให้อย่าห้องสิห้องอย่างนักหนานี่ฮะ
สิบ่ให้กูออกได้จังได มึงบีบมาคำหน่อยกู
อะไร อะไร เอาละทีนี้จตุรงค์โดนกัด อิดเลือกใช้แผน2ที่เขาจะไปล่อซอมบี้ให้ทุกคนหนีไปทีนี้นาฬิกาแจ้งเตือนทางดังทำให้ฟลอเรนซ์โดนกัดทุกคนกำลังจะตายทันใดนั้นเองสิริพรอำไพพงษ์ก็โผล่มาร้องเพลง
โอ้ยหนอ
สิริพรอำไพพงษ์
และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่สิริพรช่วยชีวิต คืองี้ย้อนไปก่อนหน้านั้นที่ทุกคนบอกว่าจะไปที่ร้านโทรศัพท์มันได้ยินเสียงพอดีทำให้สิริพรมาที่นี่ได้ ทีนี้อิดพบว่าต้นนุ่นโดนกัดแล้วก็ดราม่าและนี่ก็เป็นอีกครั้งนึงที่ผมมาอินกับดราม่า28 วันต่อมาทุกคนที่ติดเชื้อถูกกักกัน กล้องแพนไปที่ต้นนุ่นนอนอยู่บนรถตรงนี้ผมเข้าใจว่าต้นนุ่นน่าจะมีภูมิทำให้ไม่กลายเป็นซอมบี้ นี่น่าจะเป็นหนังที่ stereotype ที่สุดแล้วเรามีคนบ้ากระเทยลูกคุณหนู stereotype คนอีสาน เนื้อเรื่องสุดสเปะสปะที่ดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจมุกที่ดูแล้วยิ่งไม่เข้าเส้นดราม่าที่ไม่ชวนเรียกน้ำตาเลยสักนิด หนังเรื่องนี้คือ definition ของคำว่าไม่มีอะไรดีสักอย่าง และท้ายที่สุด ผมว่าสิริพรอำไพพงษ์น่าจะได้ค่าตัวเยอะที่สุดแล้วในหนังเรื่องนี้ เอาละจบแล้วขอบคุณพี่เอพี่อ้ำที่เข้ามาดูเป็นเพื่อนกู หลังจากนี้กูยังไม่รู้ว่ากูจะ
สนุก
ตัดลงดีไหมกูจะทำคลิปยังไงดีแต่เอาเป็นว่า
โอ้ยเยี่ยมงทำได้จริงๆเหรอเพื่อน
ขอบ <laughs> ทำได้วิจารณ์หนังทำได้
เอางี้มึ
ไม่แต่มันกู
งเอาลงไปอ่ะมึงบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรคนอีสานแต่กูว่าผู้กำกับแม่งมีไอ้เหี้ย
มันเป็นชีวิต ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้เหี้ยแล้วนะครับคุณลองไปดู
เนี่ยมึงเอาชื่อไป search เลยเนี่ยผู้กำกับเนี่ย ธนวัฒน์เอี่ยมจินดาเนี่ย
คือธนวัฒน์ เออ มึงแม่งเหยียดคนอีสานชัด
คนเดียวกับที่ทำแย้ป่าวะไลโก้วะ
ไม่ใช่
ๆไลโอ
ใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
คนทำหนังเรื่องโปรเม
โปรเมเรื่องเหี้ยอะไรวะนะ
คือเรื่องเหี้ยอะไรอ่ะ
นั่นแหละกูก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
มึงต้องดูชอพอไอ้
กูบอกแล้ว
recommend เลยเหี้ยมึงจะเปลี่ยนความคิดเรื่องนี้เหี้ยแล้ว
กูบอกแล้วให้มึงอ่ะไอ้เหี้ยดูหนังคนอื่นเยอะๆจะได้ทำหนังเป็นเนี่ยไอ้สัตว์ประกอบบางเงี้ย แม่งไม่ตลกจนกูต้องมานั่ง entertain กันเองอ่ะไอ้เหี้ยมีที่ไหน แม่งไม่ฮาไม่เหี้ยอะไร แม่งคือคนที่แบบไม่รู้มุกตลกคืออะไรแล้วก็ไม่เคยมีใครตลกของมันตลอดชีวิตจนถึงตอนนี้ แล้วก็ไม่มีต่อไปอ่ะ